สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสวยๆแบรนด์ ZT งาน OEM มานำเสนอนะครับพร้อมกล่องพร้อมใบ cer แบบนี้เลยนะครับผม นี่กล่องตาแบรนด์นะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า 0562 นะครับผม ระบบ flipper เปิดไวเช่นเคยนะครับใช้นิ้วชี้นะครับ นี่เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับ เล่มนี้ความยาวรวม 8.3 นิ้วนะครับ ใบมีด D2 ขัดผิวซาตินนะครับ ตอกตาแบนนะครับผมเลเซอร์ตาแบนด้านหลังเลเซอร์ชื่อรุ่นนะครับผม งาน OEM นะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 3.6 นิ้วนะครับใบมีดแข็งแรงแน่นอนความกว้างใบมีดอยู่ที่ 1.3 นิ้วนะครับเล่มนี้ใบกว้างนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ สันหนา 3 มิลนะครับแข็งแรงนะครับ ด้ามจับ G10 นะครับสีเขียวขี้ม้านะครับสีออกเขียวๆครีมๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม น็อตสีดำนะครับ นี่ตรงนี้เป็นหมุดกลางนะครับเป็นเลสแกะลายนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ใช้น็อตรูปดาวนะครับผม ด้านหลังมีกิฟเนบสีดำความยาวด้ามจับอยู่ที่ 4.7 นิ้วนะครับยาวรวม 8.3 นิ้ว นี่สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ ล็อกใบมีดด้วยระบบ frame lock นะครับนี่ตัวนี้จะเข้าไปคั่นใบมีดนะครับ ทำให้ใบมีดขยับไม่ได้พับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับผม แข็งแรงใช้งานได้นะครับแน่นอนนะครับ ต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับผม กล้องถ่ายไม่ชัดไม่โฟกัสเลยครับ ต้องปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับถึงจะพับใบมีดได้ เมื่อเปิดแล้วปุ๊บตัวนี้จะเข้าไปล็อกนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับเล่มนี้ราคา 460 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ มีดพับแบรนด์ ZT งาน OEM นะครับความยาว 8.3 นิ้วนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับผมนี่ ด้านหลังตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับสีเทานะครับแข็งแรงแน่นอน นี่ ฝั่งนี้เป็น G10 นะครับ คมกริบนะครับรับประกัน มีแกนกลางนะครับยึดแกนกลางเพื่อความแข็งแรงนะครับผมนี่เล่มนี้แข็งแรงแน่นอน คมกริบนะครับรับประกัน ราคาเบาๆนะครับ460 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมขายถูกที่สุดแล้วนะครับผม รับประกันให้ทุกเล่มนะครับนี่ คมกริบนะครับถ้าไม่คมนี่เฉือนกระดาษแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับผม สนใจทักมาได้เลยนะครับ460 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ทาง ใต้คลิปวิดีโอนะครับทาง LINE ทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่วงนี้มีของมาหลายเล่มนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้บ่อยๆนะครับส่วนใครที่รอของอยู่เดี๋ยวผมจะโทรไปหานะครับจะรีบจัดส่งให้นะครับที่จองของไว้ที่รอของมานะครับผมรออีก 2-3 วันของก็น่าจะมาอีกเยอะนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ นี่ทักมาได้เลยนะครับผมมีดพับ ZT นะครับ รุ่น 0562 นะครับ460 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยแข็งแรงแน่นอนนะครับผม นี่ รับประกันให้ทุกเล่มใบมีดงาน CNC นะครับนี่ใบมีดลวดมีมิตินะครับสวยงามแน่นอน ผิวสีเงินซาตินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยเปิดนะครับตรงนี้ก็ช่วยเปิดได้นะครับใช้นิ้วชี้นิ้วโป้ง แต่ใช้นิ้วชี้เปิดดีกว่าครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับเราพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ